นี่แหละเรียกว่าต้อกระจก การมองเห็นของคนเป็นต้อกระจกเนี่ยจะเกิดขึ้นช้าๆช้าๆค่อยๆมัวลงเรื่อยๆ บางคนเนี่ยมัวมากแล้วก็ยังไม่รู้ตัวเลยค่ะ รู้ตัวอีกทีก็มัวไปเยอะแล้ว ต้อกระจกเป็นโรคที่พบมากที่สุด และเป็นโรคที่ทำให้สูญเสียการมองเห็นมากที่สุดในโลก เป็นโรคที่ทุกคนต้องเป็นหลีกหนีไม่ได้ แต่โชคดีที่โรคนี้รักษาได้ คลิปนี้หมอจะมาอธิบายโรคต้อกระจกแบบง่ายๆ ทั้งสาเหตุอาการการรักษาไปกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยเนี่ย อันนี้หมอเอาโมเดลลูกตามาให้ดูเพื่ออธิบายชัดเจนนะคะ ปกติแล้วเนี่ยภายนอกเราเนี่ยด้านนอกสุดบริเวณตรงนี้นะคะเขาเรียกว่ากระจกตานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยหมอเปิดดูด้านในเข้ามานะคะ ถ้าจากรูปนี้จะเห็นเลยว่าด้านนอกสุดตรงนี้เป็นกระจกตา ถัดเข้ามาจากกระจกตาตรงนี้ คือม่านตา ม่านตาตัวนี้เป็นตัวที่จะบ่งบอกว่าเอ๊ะตาของเราเนี่ยเห็นเป็นสีอะไร ที่คนเอเชียเห็นว่าตาเราเป็นสีน้ำตาลเข้ม หรือว่าเห็นเป็นตาสีเขียวสีฟ้าในชาติตะวันตก ก็คือสีของม่านตานี่แหละค่ะ ถัดเข้ามาก็จะเป็นเลนตา อันนี้นะคะ ลักษณะเป็นเหมือนรูปเลนแบบนี้นะคะ ปกติเนี่ยแสงเนี่ยจะผ่านจากบริเวณกระจกตานะคะ ผ่านรูม่านตาแล้วก็ผ่านเลนตาเข้าไปถึงที่จอประสาทตา ถ้าเกิดเลนนี้เกิดขุ่นขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้แสงเนี่ยจากภายนอกเนี่ยเข้าสู่ดวงตาของเราเนี่ยน้อยลงทำให้เรามองเห็นไม่ชัด การขุ่นของเลนส์ตัวนี้นี่แหละค่ะ เรียกว่าต้อกระจกทำให้เราการมองเห็นลดลง สาเหตุที่พบมากที่สุดของโรคต้อกระจกก็คืออายุที่มากขึ้น อันนี้แรกที่หมอถึงบอกว่าเราทุกคนเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เมื่ออายุมากขึ้น โรคบางโรค อุบัติเหตุ หรือการใช้ยาบางชนิด ก็เป็นสาเหตุของโรคต้อกระจกได้ทำให้เลนส์ตรงบริเวณนี้ขุ่นขึ้นขุ่นขึ้น จนทึบในที่สุด นี่แหละเรียกว่าต้อกระจก การมองเห็นของคนเป็นต้อกระจกเนี่ยจะเกิดขึ้นช้าๆช้าๆค่อยๆมัวลงเรื่อยๆ บางคนเนี่ยมัวมากแล้วก็ยังไม่รู้ตัวเลยค่ะ รู้ตัวอีกทีก็มัวไปเยอะแล้ว จากที่ปกติเคยอ่านเลขได้ถึงแถวล่าง ก็เริ่มอ่านได้น้อยลงน้อยลง บางคนมีอาการตาสู้แสงไม่ได้ มีปัญหาในการขับรถตอนกลางคืน ในการตรวจตาปกติหมอจะส่องผ่านกล้อง ซึ่งจะเห็นชัดเจนเลยว่าเลนส์จะมีลักษณะขุ่นเหลืองๆ บางทีก็เป็นขาวขุ่น การรักษาต้อกระจกในปัจจุบันเนี่ยมีแค่การผ่าตัดเท่านั้น ไม่มียาหรืออาหารเสริมใดๆก็ตามที่จะสามารถรักษาได้ แต่โชคดีค่ะที่การผ่าตัดต้อกระจกในปัจจุบันนี้ง่ายหายเร็ว แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ วิธีการผ่าตัดคือการเอาเลนส์ตาที่ขุ่นออก และใส่เลนส์เทียมเข้าไปแทนที่ เลนส์นี้จะสามารถเลือกได้เหมาะสมตามค่าสายตาของเรา สามารถแก้ไขทั้งสายตาสั้นเอียงและยาวได้อีกด้วย หลังผ่าตัดเนี่ยลดการพึ่งพาแว่นสายตาไปได้เลย ใครที่มีผู้สูงวัยในบ้านเนี่ยอย่าลืมพาไปตรวจตานะคะ บางทีเนี่ยอาการมัวชินมากโดยที่ไม่รู้ตัวก็มี การผ่าตัดนี้จะช่วยเพิ่มระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้สูงวัยในบ้านได้เลย พ่อหมอเองหลังเปลี่ยนเลนส์นะแว่นก็ไม่ต้องใส่ ถามว่าซื้อทีวีใหม่เหรอทำไมสีสดจัง ใครที่มีปัญหาการมองเห็นไม่แน่ใจเนี่ยสามารถมาตรวจได้ที่โรงพยาบาลจักษุอินซ์ได้เลยค่ะ
หากใครชอบคลิปความรู้แบบนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ